ทางโค้งกะบ่เสียวทางเลี้ยวกะบ่สันตื่นเต้นตอนรถไฟสิเขาทำตื่นเต้นตอนรถไฟสิเขาทำเห็นแต่หัวดำดำปากคำมืดมน เอาเดี๋ยวให้ป้าสอยก่อนละ
จ้า
ลูกๆพ่ออยากให้ป้าสอย
สอยมาจากไหนป้า
สอยสอยละพี่น้องฟังสอยอ่ะสอยสอยละพี่น้องฟังสอยอ้วนรั่วจะพ้วนอ้วนรั่วอ้วนรั่วจะพ้วนอ้วนรั่วกะหีถือเขาครัวกันเลยแขนอันตันหำตัวนี้หีตัวนั้นหำตัวนี้หีตัวนั้นหำแลนหนีหีแลนไลหำแลนหนีหีแลนไลหำขึ้นต้นไม้หีไห้กากกาก
สวงไหลเนาะ
เป็นยังไงเพ่งมังหันมวนบ่เพ่งรถไฟเขาทำ
มวนอยู่จ้า ป้าแดวมาแตาใส่เพลงนี่
อัดเรียบร้อยโอ้ยแตงเรียบร้อยแล้ว
จ้า
เหมือนเศร้าดาบสอนสิพาไปอัดแต่เศร้า
สิไปอาที่ใส่ป้า
ยุคห่างกำแพงวัด
โอ้
มีหู้หนึ่งว่างอยู่สวอยู่
ป้าทองอัดอย่างดีพูดได้น่ะ
เงียบสงบปราศจากคลื่นรบกวน
โอ้ยเนาะ
เป็นยังไงร้านอาหารเฮา
จ้า
ป้า แบ่งหน้าที่ให้ทำทุกคนแล้ว ป้าบดีต้อนรับแขกหน้าร้าน
ต้อนรับแขก
อีผา มึงมีหน้าที่ล้างถ้วยล้างจานในครัวให้เรียบร้อยเข้าใจบ่ อีหญิงมันผู้ใหญ่ มันเมียไงให้มันล้างแต่หมอกับพ่อ
ตั้งหมอ
หมอใหญ่ก็ต้องล้าง อีหานี่เมื่อวานบ่ล้างหมอฝนตกลิ้นแน่บ่ล้างหมอเอาหมอไปงุ้มไม่เสย เงยหงายขึ้นเหม็นตึงมาหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องร่างให้สะอาดเดี๋ยวแขกเขาสิตำหนิติเตียนได้
ป้าแด
ว่าจังไรหลาน
ถ้วยหมอเฮานั่นกับพ่อหลายปานนันดอกป้าแด
ที่
เพราะว่าช่วงหลังๆมานี่ถ้าวดีสังเกตเมืองลูกค้าร้านเฮานี่ก็น้อยลงน้อยลง ผู้เป็นเป็นย้อนป้าแดเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บจังได๋บุนี่ถ้าวดีว่า
โอ้ยอย่ามาดูถูกป้าปะนั่นเถอะเว้ยเอ้ยเลี้ยงพี่มือทำกับข้าวใครไม่สู้ฉันคนเขาเรื่องลือกันเนอทางเหนือตาย
ว่าจังไดป้า
ผัดเผ็ดแมวดำต้มยำช้างแกงจืดเนื้อข้างนอกกะก็ไผ่ชูชีข้างคกอะไรจิงจกปิ้งทั้งตุ๊กแกผัดขิงลิงยัดใส่ เอชาเอชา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 หน่อยแน่
ป้าดคนนี้อย่างทั้งผู้งามทั้งเสียงดี
เสียงดีบ่หลาน
เสียงดีค่ะเลยป้า
ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จ้า
กูว่าที่ร้านเฮาแขกว่าเขาร้านหลายมันบ่ย้อนไปให้กับเขาบ่แซ่บดอก
ย้อนอีหยังสันป้า
ย้อนสูใส่สุดบ่งาม
เอ้า มองงามมองไหน
ร้านอาหารต้องใส่สุดว่าปิ๋วคือป้านี่
โอ้
แขกจังสิเข้าร้าน
เจ๊เจ๊
ซุมื้อนี้คันว่ามีกูติว่ามีแขกเข้าร้านแท้
โอ้เจ๊เจ๊
อ่ะโอ้ยเห็นว่าแขกมาแล้ว
แขกมาแล้วจ้า
เจ๊แน่
โอ้โอ้หวัดดีป้าป๋าเอ้า
ป้า ปาด
สวัสดี
เอ้าป้าป๋าจำได้ตัวนี้ครับค่ายครับข้า
มาประจำตะกี้เลยเนาะ
โอ้
หายไปพักหนึ่งหายไปพักหนึ่ง
ย โอ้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 จ้า
โอ้ยอันนี้ที่เหลือมือนี่ใจเหมือนเด้อ
มื้อนี้ใจติป๋า
เออมือนี่โอ้ยอมราพรออนทัวร์เป็นเท่าแก่
โอ้ยมาหลายนี่มาหลายนี่
จะว่าเพิ่นมาเพิ่นสิใจให้ป่า
โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคป้าป๋าโอเคค่ะ
โอ้บ่ต้องห่วงเอ้แด้
แม่
ขอตีเด้อร้าน อาหารน่ะ
แม่งปะ
โอ้ภาชนะบ่ค่อยสะอาดว่ะ
นั่นอีหญิงอีหญิง มึงฟังบ่หัว เดี๋ยวนี้แขกตีวัดภาสนาประสาทนั่นคือหมอนี่เอง มึงต้องล้างเอาน้ำสั้นไล่ล้างพร้อมเอาแต่น้ำเปล่าอีนี่ เซ็ตให้สะอาดพร้อมแล้วไปเอาไปเปียกๆไปแช่ไว้เพราะอะไรดีแล้วมันสิมู
เตียตีตีซ้ำนี่แหละว่า
เพิ่นตีเพิ่นตีแค่นี้ละ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนั้นยังบ่
อันไหนปะ
อันบริการอันออบออบยังบ่
ออบตี
เออ
ยังคือเก่าเหมือนเดิมออฟตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงออฟตอนไหนก็ได้
กันสั้น ตัวสั้นมือนี้บ่ดิ่งดอกมือนี้สิออบ
โอ้ป้าดิ่งตีมานี่
เออออบ
โอเคออฟได้เลยป๋า
เอาอีเก่าเด้อ
เอาผู้เก่า
ผู้เก่าผู้เก่า
โอเคโอเค
เออ
ป๋าไปนอนถ่าเลยเปิดพัดลมเย็นๆถ่าอยู่ในห้องเลย
ห้องทัก
นั่นละห้องนั่นละน้ำเซ็กกวดให้ไปแล้ว
เอามันอันตอดป้าป่าใส่แท้
นี่นี่อีหญิงหญิง หมอว่าล่างจะไปไกลผู้ชายอีหามึง นี่ หลานหลานหลักของป่าทั้งสาม
จ้า
ดูแลแขกให้ดีเข้าใจปะ
ได้เลยจ้าป้า
ป้าสิไปทำออบ
บ่ต้องห่วงเด้อป้าแดเด้อ
ดีใจจังจะได้ทำออบ ไปแล้วกู